โอ้สุดยอดเลยอ่ะ Allain เวทที่มัน เฮ้ยมันต้องติด meta แล้วมั้งเนี่ย ที่ไหนมีเธอที่นั่นมีฉัน
เป็นไงล่ะไงล่ะแน่ โอ้
เป็นไงล่ะอาซึนะ
ไม่ไหวเมื่อกี้ สี่เวนน้องกระโดดเข้าไปกลางวง นี่เป็นไงล่ะ สวย รอไว้พี่รอไว้
ดูไอริดูไอริ ดู โอ้โห เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ อาซึนะฉันเชื่อเธอโอ้โห
ดูอะไรดูอะไรดูอะไรดูเป้า
ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ID เติมตรงผ่านเว็บไซต์ของ Garena ถ้าสนใจรีบทักไปทางเพจหรือแอดไลน์ไปที่ @cleverpay เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างได้เลยนะครับผม
พี่คอมโบต้องมาแล้ว
ได้
เม็ดม่วง
คอมโบคิริโตะดาบเวท
คอมโบคอมจอย
เรามาดูกันนะครับ สิ่งที่คนขอเยอะมากที่สุดก็คือ Allain เวท เมื่อ Allain มันเวทจริงๆ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน จะได้หมดคำถามกันนะครับตอนนี้ คำถามนี้ฮิตมากพี่ครับ Allain ออกเวทได้ไหม ถึงแม้ตัวมันจะเข้ามาเป็นปีแล้วก็ตามคำถามนี้ก็ยังคงอยู่ถึงยุคปัจจุบัน เรียบร้อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้นะ ป้อมตีตายนะเฮ้ยได้สองตัวเลยได้สองตัวเลย เฮ้ยได้สามตัวเลยได้สามตัวเลย สวย ได้ป้อมปะล่ะถามแค่นี้ อาซึนะซัง ยังไง ค่าขี่ได้นะ
กระสุนแสง
ไป
ปรับไปโดน
ฆ่า ปั๊ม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  ปั๊ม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 ล็อกขาครับ สู้ได้ครับสู้ได้ครับมีล็อกขาครับ อันติครับลาก่อนครับ carry เจอกันเฮ้ยโอ้โห carry ยังสวยอยู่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 ยุคเฮ้ยโอ้อาซานะโอ้โห มีแค่เราสองคนสินะเฮ้ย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  เฮ้ยพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง อาซึนะเราดูแบบว่าใจร่างกายต้องการปะทะจังเลย คิริโตะอยากกลับแล้วอ่ะ
ตัวเนี่ย
ห้ามบอกนะ
ต้องออกครับ ยังไงก็ต้องออกครับ
คีก่อนไหม
ไม่
เอาคีก่อน
งั้นคุณจะไม่เห็น Allain ได้ทำ damage แม้แต่นิดเดียว
damage นี่จะเป็น
เอ้ยเป็นผมบวกแล้วผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้วอีกนิดเดียวผมถึงเลย ผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังอยู่กับลาวิวตอนเนี้ย ไปเลยไปเลยโอ้โห
ได้ได้ได้
โหสวยมากสวยมากโอ้โห
ตายตายหมด
อันนี้คือเขาเรียกว่า buff คิริโตะนะครับ จริงๆแล้วผมยังไม่ถึงเลยนะครับ
คิริโตเวท
แค่แบบว่า buff ให้เพื่อนเข้าอ่ะ เพื่อนเข้าปุ๊บชนะ fight เลยไหม easy ได้ tower บนฟรีๆไปแล้วนะครับ
ดาบกีแล้วก็มงกุฎเลยแรงแรง
เดี๋ยวนะ พี่ออกดาบแซดว่ะโทษที Allain มันต้องมีเอ้ยคิริโตะมันต้องมีสองดาบสองเล่มว่ะ
ใช่
นี่ได้แล้วได้แล้วเหตุผลได้แล้วข้อ support อ่ะ จริงๆอ่ะ ผมจะบอกเกร็ดความรู้ให้นะครับ ดาบแซดเนี่ย เมื่อเราตีจะติด passive ครับผม passive เนี่ยจะทำให้ Allain ตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้แรงขึ้นจริง ๆ นะ และแรงขึ้นเยอะด้วยนะครับ passive เนี่ยอ่านให้ฟังนะครับ Allain จะตีเร็วขึ้น 50%นะครับทำให้ Allain เนี่ยมีค่า ATK เพิ่มมากขึ้นถึง 100 เลยนะครับผม แต่ว่า
โอ้
ถ้าเราออกของเช่นแบบ Slick Sting อะไรอย่างนี้ครับ damage เราก็จะขึ้นปกติเลยที่ไม่ต้องติด passive ครับผม เพราะฉะนั้นออกของกายภาพเลยครับดีแล้ว
ใช่ครับดีแล้วครับ เฮ้ยมันยังไม่ตายจริงเหรอ มันจะไม่ตายจริงเหรอ
ใจเย็น
ดีวะ
เอื้อ
ครับเดียว
เฮ้ยโห โห โถมเกิน ที่ไหนมีเธอที่นั่นมีฉัน
ตายไม่ตายไม่ตายเป็นไงล่ะไงล่ะแค่รู้จักเปล่าอาร์ติกอโอ้ คุณน่ะไม่รู้
เป็นไงล่ะอาซึนะ แค่เราสองคนก็พอเนาะทีมเราไม่ต้องการใครอีกแล้ว
อ่ะโอเคพวกเราสามคนกลับยืนบอเร็วเร็วกลับมากลับมายืนบอ
ตกปลาให้อาซึนะกินก่อน เนี่ยอาซึนะเตรียมทำรอแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนจะไปกันไปอาซึนะ เราจะเสียเวลาเกินไปละ
เดี๋ยวเวลาเร็วเดี๋ยวแพ้ แพ้ก่อนลง stream
เฮ้ยเฮ้ยอาซึนะเห็นเปล่าเป้าหมายเดียวกันเปล่าหนึ่งสองสาม
กระสุนแสงกระสุนแสงเอ้ยไม่โดน
เนี่ยนะ ไอใจเราก็คิดว่ากระสุนแสงจะโดน คุณดูดิ อาซึนะของผมต้องไปเสียชีวิตเพราะกระสุนแสงของคุณน่ะ คุณรู้สึกผิดบ้างไหม
ไอตรงนั้นน่ะมันโดนอยู่แล้วแต่พี่ไปไล่
อ๋อผมผิดใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องโทษอาซึนะอาซึนะเขาโดดเข้าไป
ไปโดดเข้าไปใส่เมื่อกี้คือโดนแน่ๆนะมีคนไปไล่
เอออาซึนะนี่
ก็เลยกระโดด
ไม่ได้เลยนะ ไปแล้วไปให้สุด หมายถึงแถใช่ไหมแต่
สุด อ อย่าสุดเลย
เฮ้ยตีแรงขึ้นจริงๆนะเนี่ยทุกคน โห ตีถึง700เลย damage เวท ต้องเป็นเพราะดาบแซดแน่ๆเลย
อะไรครับเนี่ย
ต่อไปเราจะออกเป็นฟอร์ตี้นะครับ เราจะได้ base เลือดมาบ้างถึงแม้ว่า
จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เฮ้ย ulti โดนหลายตัวโห3ตัวครับไม่มี damage เลย
ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ulti โดน ulti เราไม่โดน ulti เราไม่โดนโดน
ดาวพี่ ปับ โอ้โหตายไหมปับไม่โดนไม่ตายด้วย
ตอนนี้ Allain ต้องทำประโยชน์นะครับ
ไม่สนไม่สน
ตีป้อมครับ เนื่องด้วยมีดาบแซดนะครับทำให้ตีป้อมได้แรงมากนะครับ
เฮ้ย สวย เฮ้ยมีคนใจป้อม เฮ้ยเอามีคนโยน
สวยครับ
เน็ตไหลครับเน็ตไหลโอ้
จะไหลอะไรกระโดดเข้าไปอย่างนั้นจะไหลเหรอเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นี่นี่ โยก เตยโยกเป็นไงล่ะ
พี่ครับเน็ตผมไหลไม่รู้เป็นไรเมื่อกี้เน็ตผมไหลอ่ะ
มือไหลเมื่อกี้เห็นอันติเวนอมกระโดดเข้าไปกลางวง กลางตีน
โอ้โห
พี่เป็นไงล่ะ เออไม่สวย รอไว้พี่รอไว้เรามาช่วยแล้ว
ข้าไม่มี damage สู้กับไอ้นี่แล้ว
มันจะตายแล้ว
ข้าฝากเจ้าด้วยเฮ้ยใครซูมอ่ะใครซูมอ่ะ
โอ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ นั่นมันแรงดันลมอะไรกันน่ะ
ฝั่งน้องข้ามงงแล้วเฮ้ยเฮ้ย Allain ออกอย่างนี้เหรอ เตรียม
เอาแรงนะแรงนะเมื่อกี้วันเดอร์ตัวละลายนะบอกก่อนเมื่อกี้คือแบบ
ประจานแล้ว
ให้ผมหน่อยพี่
ตัวละลายตัวละลายพี่
ดูไอ้นี้ดูไอ้นี้
กู ละลาย
ดูโอ้โห
อุ้ยเอา
เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ โหดนะ
พี่ทำเป็นเล่น
มงกุฎ มงกุฎต่อพี่มงกุฎต่อมงกุฎแล้วก็จะเกาะเวท
เอามันแยงไปแล้วพี่
ของผม
เฮ้ยโหดนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ
เอาแล้วก่อน
อโพคาลิปอโพคาลิปอโพคาลิปโอ้โหจบเลย
มาแล้ว
ได้ item ชิ้นนี้มาคือตีเป็นเวทอีกโอ้โหบอกเลยฝั่งตรงข้ามร้องกรี๊ด
ใช่
เมื่อกี้ในความโหดของพี่
อาซึนะฉันเชื่อเธอโอ้โห
เอา
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
โคตรโหดโคตรโฉดโคตรอันตรายอะครับ
เกี่ยวจริงสวยพี่เกี่ยวก็สวยอ่ะเออ
ไม่มีใครตอบมุกกูเลย
โอ้สุดยอดเลยอะ Allain เวทนี่มัน
มุกกู
เฮ้ยมันต้องติด meta แล้วมั้งเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
พี่ ไม่ตอบ เป็นไม่ตอบ
โอ้โหโคตรแรงอะ
ไอ้ยดูดิดูดิดูดิโอ้โคตรโหด
ดูอะไรดูอะไรดูอะไรดูความว่าว
เก็บของมากเก็บของมากเก็บของโอ้โห
เราเนาะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเลือดมันเด้ง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห ไอ้นั่น
คนโยนอะไร
เด้งเหรอไอ้ชื่ออะไรวะไอ้พวกสิบชิวเด้งเหรอ
อะไร
ผมหยุดตีเพราะว่าผมคิดว่ามันตายแล้วเว้ยทุกคน
เหี้ยโคตรแรงเลย จริงด้วยเมื่อกี้เห็นในแมปอยู่ว่าทำไมมันดูแปลกๆมันดูแปลก
รีบจบเลยรีบเดี๋ยวเกม
เห็นปะดาบผมมีสี
ๆกระสุนแสงโดนกระสุนแสงโดนกระสุนแดงโดน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยิงเป็นแนวเดียวกันมันยิง
โอ้โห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 โอ้โหโหไอ้ลิคึกไอ้ลิคึก
ถอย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 
เอาละครับเอาละครับ Allain เวท late game เริ่มแล้วครับเริ่มแผงฤทธิ์แล้วยังไงยังไงยูกิยูกิโอ้โห
ไงยังไง
ตอนนี้ตูเลนเรายังเลือดเต็มอยู่นะครับ
อ๋อเฮ้ยไปกลางเว้ย ไปกลางไปกลาง
เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะพี่ แป๊บเดียวหายเลย
เมื่อกี้จู่ๆกูว่าหายแวบไปเลยเฮ้ย
ชิ้นสุดท้ายก็ต้องเวทครับเอาได้ถ้าคุณต้องการสิ่งนั้น
ตาย
ข้าครับจัดให้
อาร์ติกออฟ ติกออฟอาร์ติกออฟ
ตัดเลือดเราขาดตัดเลือด
โอ้โห
สมุดเหรออุ้ยสมุดผมได้เลือดเยอะนะเนี่ยแต่ผมต้องการลด
ตัดเลือดเลย
cooldown ครับทุกคนผมขอตัดเลือดแล้วกัน
ใช่เขาหมายถึงสมุดตัดเลือด เขาหมายถึงสมุดตัดเลือด
ผมต้องมีตัดเลือดครับทุกคน ถึงว่าผมแพ้เออร์เรลจำได้ไหมที่ผมไปได้ป้อมอ่ะเออร์เรลเลือดเด้งไงเพราะผมไม่มีตัดเลือด ปะโท
เพราะอะไรไม่มีตัดเลือดไงเมื่อกี้ก็เกือบแล้วนะเมื่อกี้เกือบแล้วนะนิดนึงนะ
ลืมไปได้ยังไง
กระสุนแสงไม่โดน
โอ้
โอ้โอ
เฮ้ยมีคนโยนโยนโยนมีคนโยนจิบหายแล้วคุณไปยังไงวะเนี่ย
ตูเลนทำ wave ตูเลนทำ wave ตูเลน ไอพวกนี้มันโยนกันละไอพวกเนี้ยเรามาหาจังหวะเข้ามาเฮ้ยสวยสวยสวยไม่โยนอันนี้ไม่โยนอันนี้ถือว่าโหดอันนี้ถือว่าโหด
โอ้ยโอ้ยได้สอง ตัวได้สองตัว ได้สองตัว
เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมโดนอะไร
โดนอะไรอ่ะนายโยนก่อนเลยคนแรกอ่ะที่เห็นเนี่ย หายไปก่อนเลยแวบ
ตูเลนเห็นปะเข้านะ
ไม่
เอาอะไรนี่แกเข้าไปแล้วปรับเขาให้ ยังไงครับเรียบร้อยโดนเอลสู
เรียบร้อย
Thunderbird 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 เออ
เดอะเบิร์ดทันเดอร์เบิร์ดทันเดอร์เบิร์ด แล้วมันปีแล้วเฮ้ยขวาขวาเห็นไหมเห็นเอลสูไหม โอ้ไม่เอาอะ
พี่รีบจบเลยมันเริ่มคลิกละ
เอาว่ะเอาว่ะอี้ ปรับให้
ไม่นะไม่บากานาฟุ๊บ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 นี่
ตุ่ม แตก
ทำไมไม่เคยคิดว่าการฆ่าเอลสูมันจะยากขนาดนี้
มา
โอ้
เปิดท้องมาเปิด
ไม่ไหว โอ้มันมีแท็บเอลสู
เปิดเอาหายแล้วมา
เอลสูตาย
เฮ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยพี่ มันยังไม่ตาย
ตาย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 
ยิบ ตายอยู่แต่น้องก็ตาย
ทีมเราตายทีมเราตายไม่ใช่เอลสูตาย
น้องก็ตาย
เฮ้ยสวยครับสวยครับจังหวะนี้
ตายมันตายหมด ไล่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 สวยไล่อีกตัวหนึ่ง จบจบ
สวยครับ โอ้ Allain เวทนี่มันเก่งจริงๆเลยว่ะ
ไม่มี
ไปเวเลส
เอ๊ะก่อน
นี่ถ้า
ไปก่อน
Allain ไม่เปิดนะครับผมบอกได้เลยว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเพื่อนก็เก็บได้อยู่ดีนะครับ
<laughs>
เฮ้ยอย่าไปพิมพ์อย่างนั้นคุณอะไรของคุณเนี่ย
เอาไปเป็นคนอย่างนี้
คุณทำไมเป็นคุณเป็นคนอย่างนี้
เล่นตั้งนานเป็นคนอย่าง โอ้ toxic ว่ะแบนแบน
แย่มากเลยคุณน่ะโหสุดยอดเลย
toxic แบนแบน
แย่ว่ะแย่ว่ะ
เขาบอกว่า
เจ
ผมไม่ได้ออก การตายเกิดนะครับทุกคนทุกคนบอกให้ออกเวท5ชิ้นผมก็ออกเวท4ชิ้นผมก็ออกเวท4ชิ้นนะครับ ออกมาถึงทีมเรามี4คนทีมเขา5คน
ได้
เอ้ยผมที่5ได้ยังไง
เออนั่นแหละ
โอ้ my god
ก็ต้องที่หาแล้วล่ะพี่
แปลกๆนะเนี่ย
โอ้ หยุดต่อสักคนหรือเปล่า ไม่มีเลย
โอ้โหคะแนนเท่าเวเลส
<laughs>
damage เยอะสุดในทีมเลยอะผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว damage น้องต่างหากล่ะ
<laughs> โอเคเท่านี้แหละหาเกิน จริงๆแล้วอะครับ item ที่ผมออกอะผมคิดมาแล้วนะว่ามันต้องพอที่จะเล่นได้คือดาบแซดอะ มันมีความเร็วการเคลื่อนที่ 8% ซึ่งมันทำให้ไล่อีกฝั่งได้ดีนะครับแล้วมันมี passive ไอ้ sudden strike เนี่ยก็คือเมื่อโจมตีปกติมันจะบวกความเร็วโจมตี 50% เป็นเวลา 4 วิคือช่วงเวลา 4 วินี้เราจะได้ attack เพิ่มขึ้น 100 นะครับแล้วก็การโจมตีปกติมันจะสร้างความเสียหายเวทมันก็อาจจะไม่เยอะแบบเล็กๆน้อยๆครับแต่มันก็มีนะก็ทำให้ไอเทมนี้มีประโยชน์บ้างใช้คำว่ามีประโยชน์บ้างนะครับอาจจะมีประโยชน์มากที่สุดในไอเทมเวทเนาะ และเซตนี้ ต่อมาเป็น 40 Revenge ก็คือไม่รู้ว่ามันมี passive ติดหรือเปล่านะไม่ได้สังเกตนะครับแต่ที่แน่ๆมันมีความเร็วการเคลื่อนที่อีก 5% นะรวมจากอันนี้ก็เป็น 13% ก็เยอะแล้วนะ 13% น่ะแล้วมี base เลือดอีก 850 นะครับผมเลยเลือกที่จะออกเป็น 40 Revenge เนาะต่อมาก็คือเป็น Apocalypse Apocalypse เนี่ยทำไมถึงออกนะครับจริงๆก็คืออยากตีเป็นเวทต่อนะครับก็ประมาณนั้นแหละแล้วมันมีลด cooldown อีก 10% แล้วก็มีความเร็วการเคลื่อนที่อีก 5% นะครับเป็นเท่าไหร่ละ 18% แล้ว โอ้ my god แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะมาจะเอาเซตไปตายเกิดแล้วครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าก็เลยเป็นเขาเรียกอะไรตัดเลือดนะครับเพราะว่าตัดเลือดมีลด cooldown อีก 10% ลด cooldown จะเป็น 20% แล้วก็มี base เลือดอีก 300 แล้วก็มี passive ตัดเลือดครับนะจริงๆไม่ได้ออกมั่วนะครับเห็นไหมผม set item ทิ้งไว้แล้วก่อนเล่น